เรามาดูเรื่องการเมืองสหรัฐกันบ้างนะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีพรรคอยู่สองพรรคคือเดโมแครตกับรีพับลิกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักนะครับของโดนัลด์ Trump ในการเลือกตั้งครั้งครั้งที่ผ่านมาก็คือ Elon Musk บอกว่าสองพรรคนี้ไม่เพียงพอจะขอตั้งอีกหนึ่งพรรคและพรรคนั้นมีชื่อว่า America Party ครับ เรามาดูเรื่องนี้กันบ้างผมเชื่อหลายท่านจะทราบนะครับว่าในช่วงที่โดนัลด์ Trump มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับ Elon Musk เองซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือ Tesla กับ SpaceX นี้เนี่ยได้มีการใช้จ่ายเงินเป็นหลักร้อยล้านดอลลาร์นะครับในการให้การสนับสนุนด้วยแต่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหมือนกับมีเรื่องระหองระแหงกันนะครับแล้วก็มีการสะบั้นความสัมพันธ์กันและล่าสุดนี้ทางด้าน Elon Musk ประกาศในการที่จะตั้งพรรคการเมืองที่สามของสหรัฐอเมริกาก็คือ America Party นอกจากนี้ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของการออกนะครับกฎหมาย One Big Beautiful Bill Act นะครับหรือ โอ บี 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 เอ นะครับบอกว่าจะกลายมาเป็นภาระนะครับของสหรัฐอเมริกาอีกยาวนานและทำให้สหรัฐอเมริกานั้นล้มละลายด้วยตอนนี้ทางด้าน Elon Musk ได้มีการโพสต์นะครับความเห็นผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เขาเป็นเจ้าของก็คือ X หรือว่าอดีต Twitter นะครับบอกว่าวันนี้พรรคอเมริกา America Party ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วมันก็คือการคืนอิสรภาพให้กับพวกคุณมัสวิจารณ์ตรงไปตรงมานะก็บอกว่าร่างกฎหมายนะครับ One Big Beautiful Act นะครับที่ Trump เนี่ยได้ผ่านออกมาหลังจากที่ Senate เองก็ดีแล้วก็สภาล่างเนี่ยมีการผ่านออกมาแล้ว Trump ก็มีการลงนามในวันชาติอเมริกาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ มัสบอกว่ามันจะทำให้ประเทศล้มละลายนะครับและบอกว่าพรรคการเมืองใหม่ของเขา America Party สร้างความมุ่งหวังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองเดิมที่ผูกขาดโดยสองพรรคใหญ่ต้องบอกงี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาจะมีพรรคการเมืองมากกว่าสองพรรคแต่ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคที่สามไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะครับแล้วก็มีการส่งแคนดิเดตแต่เราแทบไม่เห็นเพราะว่ามันเล็กมากแต่ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งความพยายามที่อยากจะมีพรรคที่สามขึ้นคำประกาศ Elon Musk มีขึ้นนะครับหลังจากที่ Trump เนี่ยมีการลงนามนะครับในการบังคับใช้กฎหมาย One Big Beautiful Act นะครับซึ่งบอกว่าเป็นกฎหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามด้วย Elon Musk เองนะครับถือเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกจากความสำเร็จของ Tesla และ SpaceX ทุ่มเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยนะครับนอกจากนี้ก่อนหน้านี้เขายังเข้าไปรับตำแหน่งนะครับในรัฐบาลใน Department ที่มีชื่อว่า หน่วยงานในการปรับปรุงประสิทธิภาพของรัฐหรือว่า โดจ Department of Government Efficiency การประกาศจัดตั้งพรรคใหม่ของเขานี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความไม่พึงพอใจนะครับของเขาที่มีต่อรัฐบาลแต่ยังเป็นการแสดงออกซึ่งรอยร้าวของสองพันธมิตรสัญญาณแรกของความไม่พอใจนะครับของนักลงทุนต่อการประกาศตั้งพรรคการเมืองใหม่ของมัสปรากฏขึ้นในวันเดียวกันเลยเพราะบริษัทที่มีชื่อว่า Azoria Partners ประกาศการเลื่อนการจดทะเบียนกองทุน อี ที เอฟ นะครับที่ผูกพันกับหุ้นของ Tesla นี้ออกไปทางด้านของ James Fishback ซี อี โอ ของ Azoria บอกว่าให้คณะกรรมการบริหาร Tesla ออกมาชี้แจงเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของ Elon Musk นะครับว่าอยากจะมีบทบาททางการเมืองมากขึ้นหรือไม่นะครับหรือว่ามัสเองเพียงแต่ต้องการเบี่ยงเบนความสนใจการบริหารธุรกิจของเขานะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับเรื่องผลประกอบการของ Tesla มัสเองเคยประกาศก่อนหน้านี้บอกว่าตัวเขาต้องการจะสร้างพรรคการเมืองใหม่ ต้องการที่จะใช้เงินทุนเพื่อที่จะโค่นล้มนักการเมืองที่สนับสนุนการร่างกฎหมายลดภาษีและเพิ่มการใช้จ่ายของ Trump และนอกจากนี้นะครับ สิ่งนี้เองสร้างความตึงเครียดระหว่างคนสองคนครับกล่าวคือคนที่รวยที่สุดในโลกกับคนที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกด้วยนะครับภายในพรรครีพับลิกันเองนะครับตอนนี้เริ่มมีความกังวลนะครับว่าความขัดแย้งนี้จะส่งผลเสียต่อตัวของพรรคโดยเฉพาะยิ่งนะครับนับจากนี้ออกไปอีกเนี่ยนะครับจะมีการเลือกตั้งกลางเทอมก็คือในเดือนพฤศจิกายนของปีหน้าสิ่งนี้เองอาจจะส่งผลกระทบต่อความนิยมของพรรครีพับลิกันด้วย ทีนี้ครับเรามาดูกันบ้างว่าที่ผ่านมาในหุ้นเทสลาถ้ามีความสัมพันธ์ในการเมืองนั้นเป็นอย่างไรบ้างพบว่าหลังจากที่โดนัลด์ Trump ชนะการเลือกตั้งนะครับในช่วงนั้นเองเนี่ย Elon Musk เป็นส่วนหนึ่งนะครับของทีมของโดนัลด์ Trump ตอนนั้นเนี่ยหุ้นปรับตัวสูงที่สุดเลยนะครับเป็น all time high สี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์นะครับต่อหุ้นเมื่อเดือนธันวาคมจากนั้นก็ปรับตัวลงมาเกินครึ่งในเดือนเมษายนและสัปดาห์ที่แล้วครับปรับตัวเหลือเพียงแค่ สามร้อยสิบห้าจุดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งหุ้น Elon Musk เองครับมีทรัพยากรทางการเงินมหาศาลครับแต่ก็พยายามเข้าไปท้าทายระบบสองขั้วอำนาจนะครับที่ครองการเมืองอเมริกามายาวนานนะครับหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับก็คือสองพรรคก็คือ Republican กับ Democrat อันนี้เกิดขึ้นหลังสงครามกลางเมืองนะครับของสหรัฐอเมริกา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ แล้วอย่างไรก็ตามครับจวบจนวันนี้ถึงแม้ว่า Trump เองเนี่ยจะก่อกระแสการวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่ระดับความนิยมของเขาเนี่ยเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ต้องบอกสหรัฐอเมริกาเองนี้เนี่ยนะครับเรื่องของระบบพรรคเนี่ยเขาไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็คือที่ประเทศอื่นๆเองนี้เนี่ย อาจจะมีวินัยพรรคสูงนะครับอุดมการณ์เยอะแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการย้ายพรรคกันได้นะครับยกตัวอย่างเลยหนึ่งในประธานาธิบดีคนหนึ่งก็คือโรนัลด์เรแกนตอนชนะการเลือกตั้งเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเนี่ยเป็นรีพับลิกัน
ค่ะ อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเป็นเดโมแครตมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความหมายย้ายกันได้
ค่ะ
แล้วก็ตัวเขาเองนะครับตอนที่เขาถูกยิงนะครับมีช่วงถูกลอบสังหารสิ่งที่เขาถามแพทย์ที่ทำการผ่าตัดถามว่าทีมแพทย์อะ เป็นรีพับลิกันไหม ทีมแพทย์ก็น่ารักมากครับ ผมไม่รู้แหละว่าจะพรรคไหนแต่เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราทุกคนเป็นรีพับลิกันเขาถือว่าการที่แบบเปลี่ยนไปเป็นไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับสำหรับประเทศเขา
อื ม ค่ะ
ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากการเมืองของยุโรปนะครับซึ่งอันนี้ไม่เหมือนกันเลยส่วน พูดถึงเรื่องของโรนัลด์เรแกนอีกหนึ่งสถิติที่เขาครองมายาวนานคือประธานาธิบดีที่ชนะการเลือกตั้งด้วยอายุมากที่สุด หกสิบเก้า ปีสถิตินั้นถูกทำลายโดย
<chuckles> โจไบเดนและโดนัลด์ Trump
ถูกต้องครับ
<chuckles>
ก็ถูกทำลายกันมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
โดนัลด์ Trump โจไบเดน
อะฮะ
แล้วก็โดนัลด์ Trump อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้ไปฝากกด
<chuckles>
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ